สบายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับคือเก่าเหมือนเดิมครับเช้านี้ หยุดกันเป็นจริงออกมานะคือเก่าครับ มาวันนี้ ยังคือทั้งไก่ทั้งกาทั้ง ไม่ยังเฮ้ย
ว่าสิโจมมันโจมบ่ไหว
โอ้สิเทนี่ให้ไก่
เออว่าสิเท
ได้บ่ล่ะไต่แมงพี่น้อง
ได้จัก
เดี๋ยวมือรุ่นเอาท่านได้ปิดไฟตัวนี้
บ่พากันปิดไฟ
ว้าย มันเป็นจังไดก็เดี๋ยวนี้
มันเป็นจั่งใดมันก็มันเป็นจั่งใดอยู่
มันได้ขัวย้อนอยู่ได้ละมื้อแลงไตอีกก็สิได้อีกอยู่ตัวนี้
ได้อยู่ได้หลายเติบอยู่นะ
อืม โอ้ได้หอดแมงดา อ่าเบิ่งสิเทให้เขา
ต้องย้ายย้ายไปหม้อง โล่งๆคือ
ย่างไปทางหน้า
จานหวังแล้วว่า
เออ
มันจั่งสิเห็นอัน เอาเทเถาะเทให้ไก่กิน
อ้วนเลยแมงไก่อยู่ตรงโต๊ะคุณ
โอ้ยข้อยสิเก็บเอาแมงอีเต่าอยู่เอาเอาเถาะ
ตับเต่า
เทฟ้าวเท เทเลยแล้วข้อยนำเก็บเอา
แมงตับเต่าบินละ ไก่มันกินบ่นี่
กินหมดล่ะมันจะไม่เห็น
เออเออเออเอาตอดแมงตับเต่าแล้วเอาเอาตอดกินบ่ได้ผุดปีนท้องอยู่บ่น่ะ พี่บ่อนอยู่พี่ ปล่อยไก่ยามมื้อเช้าพี่น้อง พ่อยุทธกับแม่ติ่งมาปล่อยไก่แล้วมื้อนี้
ไก่ไก่
อันนี้
โอ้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  เทน้ำใส่
เนาะ ไต่ขึ้นหนดขาคนบัดนี้ มาเช้านี้จักสิเฮ็ดอิหยังคิดหยังก็บ่ออกพี่น้องจักสิไปจังใดมาจังใด จังใดยังวางสั่นว่าติหว่านข้าวก็หว่านบ่ได้ รถไถบ่กล้าลง โศกก็ขาดจักสิเอาดินใส่มาปั้นหาลางคนก็ได้ ของพ่อยุทธก็ พอปั้นได้อยู่ใครแน่ว่านา หน้ามองแดนกันก็บ่ทันได้ลงคือกันก็พอปั้นได้อยู่ดินพอมีดิน
พอมีดินปั้นเขาว่าว่าท่าน ได้หว่านข้าว
อืม
มื้อแลงมาย้ายก็สิได้หลายอยู่ดอก
อืม อันนี้ปิดเจ้าอย่าลืมบอกเด้อเฒ่าไปปิดไฟเด้อ เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งโศกน้ำก่อนบัดทีนี้ ว่ามันพอเสียดอีหยังได้เนี่ย
ถ้ามันขึ้นมาตอดมันเป็นตะงุ่มมันบ่ล่ะ
หืม
<laughs> ถ้ามันขึ้นมาตอดกินมันเป็นตะงุ่มมันบ่
อ๋อ <coughs> อย่าไต่เตรียมอยู่มากินเถอะ ไก่กำลังพ่อ เป็นบ่าวเป็นสาว กันฮ้อนเป็นบ่าวมาเนี่ยกะ เจ้าของเขาเจ้าก็มาเอาไปกิน ไปเดี๋ยวสิพายางลงไปเบิ่งทั้งใต้พี่น้องครับว่าเป็นยังไงเนี่ย ผลประกอบการเบิ่งเขาปลูกแซ่ไว้ หืม
เอาไปปิดไฟจะข้าวก่อน
บักม่วงก็พอได้กินอยู่พี่น้องแต่ว่าก็ใกล้สิ ใกล้สิหมดแล้วรอบนี้เนาะ
มันแม่งอันนี้หลาย
เออ
เป็นแมงคือแมงวัน
แมงวันจอติ
มันปาดออกมันจุดดำๆแล้วมันสิเน่าในแหม
อืม
มันต้องซอยเอา
นี่พี่น้องก็พอได้กินอยู่ครับ
เดี๋ยวกลับมาจะอันนี้จังซอยซอยลงเอา คือมันเหลือง
ยุทธก็สิไปธุระทั้งร้อยเอ็ดมื้อนี้ เลยไปเบิ่ง เห็ด ทั้งอาสมาด
ข้างน้องมันคานบ่
เออ รอเบิ่งตลาดเห็ด หรือทางพนมไพรเนาะ ขึ้นไปพุ่นวนลงทางพนมไพร ไปมันสู่ตลาดแล้วมื้อนี้ ถือว่าไปท่องเที่ยว
ไปเที่ยว
อืมแต่ที่แน่ก็ไปเรื่อง
พอหยุดอยู่ละ
เรื่องพ่อยุทธนี่แหละพี่น้องแล้วว่าท่านเปลี่ยนอยู่นี่
ให้ปิดไฟกันเถอะ
นะ ฮะ
ปิดไฟกัน
เอาย่างลงไปข้างล่างก่อนพี่น้องบัดนี้ ไปเบิ่งหมองหน้าขาดโศกก่อนว่ามันเสียอีหยังในแน่มื้อนี้ โอ้คนนี้เก็บบักม่วงเก็บไปแล้วกินบ่ได้จังมาเททิ่มบัดนี้
ตอนมันนังมาง่ายเนาะ
อืม แต่ว่าธงไตนั้น ขาดพี่น้องเอ้ยธงให้เพิ่นเพิ่นให้เพิ่นเฮ็ดเนาะ ธงให้เพิ่นเฮ็ดนั่นขาด
คุณละเรามีเวลา ปรับคู่มือ บ่เอาคู่สูงหรอก
กลมันลงต่ำๆติ
คู่ซ้ำเก่าเนี่ย
อืม
คู่ซ้ำเก่าเลย
ตบพอได้พอได้ขันน้ำเนี่ยเนาะ
อืมก็ต้องเอาไง
เอาขังยังนักหนาแท้มันบ่
งาน ก็เสียยัง เขาใส่น้ำล้างน้ำใส่เขาก็พอแล้ว
ผู้ใดก็ปั้นใส่กันนี่แหละเลี้ยงของเลี้ยง นี่พี่น้องขาดโศกอ่ะเดี๋ยวเขายางไปเบิ่งหมองมัน
เขาเจ้ามาถมให้ใครก็ขาดโศกอยู่ดอก
ขาดซะก่อน
ถมก็สิพอได้กินอยู่ดอกติ
แม่นบ่
โอ้ยเฮ็ดจั่งใดล่ะ ของเพิ่น
ปล่อยน้ำลง ทางนี้ระบายน้ำซอยกันขาดแล้วล่ะมื้อนี้ก็สิได้ปั้นได้แล้วล่ะเอ้า เอ้า ระบายน้ำมาทางนี้ครับ
ของเพิ่นมันมาเบิ่งบ่บุ
สิมาเฮ็ดหยัง เพิ่นบ่ทันเฮ็ดหยังอยู่ แต่มันสิเป็นจังไดดิ
ว่าแต่มันสิขาดบ่
อืม เพิ่นมีรถไถนำ เพิ่น
มัน
เอ๊ะ
คือไหลเลยอยู่
ไส
นั่นดิ
ไส หยัง
เบิ่งแน่พี่น้อง <laughs> หมู่บ้านพ่อยุทธมาตกโศก
บ่เลือดตน บ่เลือดตนตกโศกนี่แหละนะจำขามับเลยเนี่ย
<laughs>
โศกเยอะ
ไปยัง
อยู่โยนดินใส่
บัวหยอดพี่น้องบัวหยอดหัวซ้ำเกิดซ้ำ
กำลังเกิดกำลังเกิด
บ่ทันซ้ำฝ่ามือซ้ำ
อืม เขากำลังสิอยากงามใช่ไหมเนาะ
ดินซุ่มๆซะล่ะ
อืม
คันแม่นถมจังซี่คันแม่นเขายาวมันก็ย่างอยู่นี่ เนี่ย
เขาน้อยก็ฟื้นเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นมั้ง
จังซี่
เขาในซ้ำในซ้ำนึงมันบ่ตายเด้เฮ้ย เดี๋ยวมาปั้น บ่ปั้นก็สิได้มาต่อเกียรติละเดี๋ยวกลับมาตลอดเย็ดก่อน
โอ้ยใครอยู่มันบ่เลิกเถ่า
อืม
มันอันกว้างซื่อๆ
แต่ว่าคันเขามาต่อพันคือผู้เฒ่าว่าน่ะจะเสีย
มันสิบ่เลิก
ว่าเป็นห่วยดอก
นี่ล่ะมาแต่พุ่นจังออกมาจากข้าว
ดูครัวนึงตัวนี้
ใส่
ครัวอยู่นี่แหละ
จักขุจักขวย
บักหลาย กูใหญ่อยู่เด้อบ่บ่ใหญ่เด้อ
ใหญ่อยู่แต่ว่ามันบ่อันเลิกซั่นดอก เอาตอกซักลัก
เกียด
ให้เขา
โยนดินใส่
มากลซอย <coughs>
มันสิพังไปต่ออยู่
มันเป็นดินทรายเนาะ คือจังมันอันดินใหม่นี่แหมก็ข่อยสิว่า
เปียติ
เออนั่นแหมคือดินใหม่ก็สั่นสิถามเจ้าติเอ้า มันขาดหรือถามยายติว่า มันคือเป็นคือดินใหม่
เมื่อรถไถไถใส่อยู่แต่มันก็สิเป็นคู่กิ้วแหมคู่กิ้วคู่หกแหม
เออ ก็สิว่ามันคือเป็นคือดินใหม่ซั่นเนาะ
กำลังปัด
พากันไปงม
กำลังเล็งเอานั่นอยู่บัดนี้
เบิ่งแน่พี่น้องข้าวก็เกิด
เขาก็อยากงามเลยเนาะเขาหยอดได้นี่พี่น้องนี่ว่าธรรมดาได้นี่
อืม
ตั้งใจหยอดเอาโดยเฉพาะได้ดิ
หญ้าก็บ่มี
อืม
มีงานหนึ่งพี่น้องพอหยุดหยอดกำลังขึ้นงาม
ของคิงนิ่งเนาะ เนี่ยคันมันมีเวลาก็พอหยอดจะได้เบิ่งแล้วมันงามตาเนาะ
มันเป็นแถวเด้ <laughs> มันเป็นแถวมันก็งามตาตัวเนาะพี่น้องเบิ่งนี่ เอ้ยพญายุทธซื้อพันธุ์ข้าวปลูกมาใหม่ซ้ำ
มันเป็นหยังนี่ดิคันข้าวปลูก บ่ถือเด้ อันนั้นเขา
<laughs> เอา
เขาเกี่ยวงูตัวนั้นเออ
เขียวเกี่ยวงูพะนะถ้าเบิ่งมันสิเป็นเอาสารคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง
มันเลยเป็นพญานาคเที่ยวทางก่อนแล้ว
เออพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สำบายดีพี่น้อง